นี่เลยมาแล้วครับเกมสำคัญของพวกเขาครับกำหนดชะตาด้วยตัวเขาเองครับพี่ต้นดักคิลเลอร์เป็นโค้ชครับซานต้า
ครับ
เจ เค พี ทีรัต กันสามเฮิร์ตแล้วก็ทางด้านดัมดีดัม
ดำดำ เอาจริงนะ
กันทีเอสซีนะ
เขาหน้าไปแล้วนะแต่เขาไปสะดุดเยอะเหมือนกัน
ครับอันนี้เมืองทองครับ อาร์ สิบเจ็ด ครับโค้ชติวนะโค้ชในดวงใจของผมในซีซั่นนี้นะครับซาบอยครับเอลชโปแล้วก็โซเดบะคอม
ครับ
แล้วก็พี่ยอด ซี อาร์ เซเว่น เขาสอนผมทำท่าดีใจอยู่นี่หว่าตอนผมไปเจอเจครับทำไงวะ
อ๋อโซซีก็นะ
ลืม เออเดี๋ยวรอดูเขาดีใจใหม่หรือเปล่าวันนี้ไม่รู้อ่ะนี่ครับเป็น line up ของทั้งสองทีมครับ
เมืองทองถ้าลุ้นเนี่ย
ห้าสิบสาม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงไม่แซง
มันแซงได้แค่ที่สามอย่างที่ผมบอก
แสดงว่าเขาการันตีที่สี่แล้วดิ
ก็การันตีอยู่แล้วแหละเป็นอย่างน้อย
โอเคเมืองทองการันตีที่สี่แน่นอนแล้วครับไม่
นะ แต่ถ้าเขาชนะนัดนี้ทั้งหมดเขาจะขึ้นไปได้นี่ครับสิบสามประตูเจ็ด assist player to watch ของเขากับธีรัตน์ด้วยนะครับ
เมืองทองเนี่ยจบที่สี่ของลีกแน่นอนแล้วไป grand final นะครับส่วนสุโขทัยขอสามคะแนนเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับกับ
ครับ
ใน grand final ดูซิว่าเมืองทองจะตั้งด่านตรวจ ให้ทางด้านสุโขทัยเนี่ยผ่านไปหรือเปล่าหรือว่าจะเป่าขึ้นสองขีดนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ครับ
ของสุโขทัยทางซ้ายนะครับสีชมพูนะครับแล้วก็เดวิดเทนหรือทีรัตน์วันนี้หน้าคล้ายๆทีรัตน์
ธีรัตน์ธีรัตน์
<laughs> ทีรัตน์แล้วกันกันทีเอสซีนะครับสีเหลืองนะครับจะโบเอาลูก
ยิงไปโอ้ย
ไม่ได้ครับเอาสุโขทัยกำหนดลมหายใจด้วยตัวเองสีเหลืองๆแบบนี้จริงกันทีซีไม่ได้ แล้วดูเคลียร์ไปก่อนเลยครับขอประตูเดียวสุโขทัยสามแต้มจบเลย
เตะทิ้งก่อนเลย บังเขาไอ้นี่เขาเขาเขาเพิ่งเคลียร์งานเขาเพิ่งเคลียร์งานเออ
ว่าว่าแต่กูเนี่ยกลางวันเนี่ยชอบเข้ามาปั่นเนี่ยตัวเองก็ว่างเหมือนกันเอาแต่ขึ้นมาเออกันทีซีมาทีรัตน์จะไปจะให้ไม่ได้เคลียร์ขึ้นหน้ามาซาบอย
เขาเพิ่งลาออก
บอลตกตรงกลางเป็นของใครครับ มาทีรัตน์ทีรัตน์ให้มาแล้วยิงเรียบร้อย
ยิง เรียบร้อย
ซาตาเจเคพี เย้
เอาจนได้ครับ
สนุกเกินเบอร์นะเรา
ซานต้าเนตพูดเลยตังเลยเล่นยังไงต่อ
ดำดีดำบอกสบายใจแล้วกู
<laughs>
อ่านบอกโอ้ยิ้มเลยกู
ไม่แต่คือไม่มีผลอะไรกับเขามากมายนะ
ถ้าจบอย่างนี้ สี่สาม เขาเข้ารอบเลยครับดูครับหน้าทีรัตอย่างเอาเลยครับทีรัตหยอดมาให้ครับแล้วซันต้ากดลูกนี้เรียบร้อย
เอ อ
อ้าวเมืองทองตอนนี้โดนไปแล้วหนึ่งตุงถ้าจบอย่างนี้เนี่ยท่าเรือตกรอบเลยนะถูกไหม
ก็บอกว่าสี่สิบเอ็ด จี จี หมดอ่ะ
เออ สี่เอ็ด จี จี หมดเลยนะ
ใครที่ลุ้นสี่สิบเอ็ดอยู่อ่ะ จี จีเรียบ
ไปเลยนะเออเพราะฉะนั้น
เรียบหมดนครราชสีมงสีมาไปหมดอ่ะ
ถูกต้องทุกคนต้องช่วยกันเชียร์เมืองทองครับ
ครับแล้วไอ้บอล
แต่ตอนนี้ซันต้าโอ้ยไม่ได้ประตูที่สอง
ยิง เอาอย่างเรื่อง
เฮ้ยบังมันจะมาจริงว่ะ ภาคสามเลยไหมวันนี้วันสุดท้ายวันสุดท้ายลีกภาคสามไปเลย
เหงาแหละ เอา เอาเหงาแหละอ่า
ไม่ถามทีมงานด้วยนะกูเนี่ย
ลำบาก
อ้าวทดหนึ่งนาทีจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยไหมบอลเป็นของใครครับสุโขทัยเก็บได้แล้วจบครึ่งแรกไปสุโขทัยนำเมืองทองหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้พี่ต้นพี่ต้นแอก
กันเลยปกติแกจะนั่งนะผมเห็นนะ
อืมนี่ดีกว่า
เก้าอี้ไม่มีอยู่นะ
อย่าเลยอย่าอย่าอย่าลืมที่บอกนะ
อืม
โอเคโอเคโอเคเน้นเน้นเน้นออกขวาแล้วยก
เอ้ยทีทัศน์เตรียมแล้วอย่าลืมที่บอกด้วยวะ
อืม ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเออไม่ต้องกดดันเล่นให้สนุกเหมือนเดิมนะมันกำลังมามาดีแล้ว
เอ้ยกู back defense แล้วนะเพราะว่าเผื่อเผื่อมันเบ้เผื่อมันเปลี่ยนนะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยผมชอบคำว่าเบ้
เออ defense
เผื่อนเบ้
เบเบ เบซ้ายแม่ใหญ่หลัง
แต่กูคนท้าย
แล้วก็การเข้ามาของโค้ชติวก็ทำให้เมือง
ครับผม เออ มาดีจริงๆเอ้าดูกันต่อในครึ่งหลังครับ สโป อุ้ยเตะอัดไปเลย เปิดขึ้นหน้ามา แย่งกันอยู่ครับ เดี๋ยวตั้งเกมกันอยู่ครับ อุ้ย ได้มาตรงกลางครับธีรัตน์ ธีรัตน์ตัด ขึ้นมายังเคลียร์ไม่ขาดโจโจยิงเรียบร้อยคือ เป็นประตูครับที่สองของสุโขทัยฮะ กันสามมือ บอกเลยว่า จี จี ดับเบิลยู พี ได้เลยครับแบบนี้ เชียร์กันเอฟเลย โอ้อย่างจ่อครับ การบอกว่า ส้มหล่นครับตรงนี้อยู่ดีๆเธอก็ให้มาครับ ไปเอามาแปรเน้นๆเลยครับ สองศูนย์ ครับ สองศูนย์ คูณสวัสดิ์จัดไปในต้นครึ่งหลังครับสุโขทัย แล้วมันจะทำให้พวกเขาเนี่ยลอยลำทีเดียวเชียว เปิดขึ้นมาเมืองทอง มงเช็ดมาในกรอบยิงโอ้โหติด แม่ซานต้าครับเคลียร์ได้ครับ ขนาดนั้น
ผมบอกเลยนะ
ว่า
กองเชียร์กองแช่งโคตรเยอะเลยตรงนี้
เอาเหรอ
เออวันนี้ไป
คุณออกไปสำรวจมาเหรอ
เออผมไปสำรวจมาผมไปทักทายมาเพียบเลย
ผมก็ ผมกำลังดูตารางอยู่ว่าคือถ้าโขทัยได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยแล้วจ่ายเสียเรียบร้อยเอาแล้วเป็นเรื่อง
เรียบร้อ ย
เป็นเรื่องกองเชียร์ลุกฮือเลยครับโอ้โหดูครับเมืองทองไล่มา
ยอด ชนหมัดมาก่อนเลย
เอาแล้วดิ ถ้าโดนไปอีกลูกหนึ่งแล้วก็สุโขทัยนะ
มันจะกลายเป็นสี่สิบเอ็ด
มันเป็น error play ที่โอ้โหไม่ควรเกิดขึ้นครับไปดูเกมที่เหลือกันต่อครับสุโขทัยนี่ตอนนี้ช่องว่างเหลือเพียงประตูเดียว ซาบอยครับยกมา ไม่มีใครครับ บอลเป็นของสุโขทัย ธีรัตน์เปิดขึ้นหน้ามา บอลตกเข้าเท้าธีรัตน์ครับ ซานต้า เจ เค พี เปิดขึ้นหน้าไม่ได้ ยังเก็บบอลเล่นไม่ได้ครับได้ทีหนึ่งยกมา มงตั้งกลับมาหน้ากรอบเขตโทษยังไม่ได้ เมืองทองเก็บบอลได้ครับมาดูสปิริตของเมืองทองครับตอนนี้เข้ารอบไปแล้วก็จริงแต่ยังสู้อยู่ ธีรัตน์ยอดมา มงตั้ง กันกันให้ธีรัตน์ธีรัตน์ธีรัตน์ล้อหลอกจะไปเองมันยากเกินไปขึ้นมาก็ไม่ดีธีรัตน์ขึงอยู่มงตั้งมาไม่ได้ครับเป็นบอลของเมืองทอง อ่ะไปดูสิบห้านาทีสุดท้ายในเกมกันนะครับ
ครับ
เมืองทองขออีกสักลูกหนึ่งตีเสมอไปแล้วเก็บคือเมืองทองก็ต้องการการันตีที่สี่นะเงินรางวัลมันเยอะกว่านะครับก็ต้องเอาเอาหน่อยเอาหน่อยนะ
ใช่ครับ อย่าคิดว่าไม่มีผลมันมีนะครับมีหมดเลยครับ
อ่ะ ครับผม ไปโซเดมาคอมขึ้นมาทางซ้ายครับเมืองทองจ่ายเสียโอ้โหน้ำหนักขาดเยอะเลยกันกันกันให้มาซ้ายสุดไม่ถึง
ติดเอลครับ ทิ้ง
ล็อกจะเลี้ยงไปเองไม่ได้โดนทีรัตดักทีรัตให้มาซานต้า เจ เค พี ซานต้าหยดซ้ายมาหน้ากรอบเขตโทษบอลตกเข้ามือผู้รักษาประตูครับเอลชาโป
ห้านาทีสุดท้ายของเกมครับ ทองต้องการหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอครับ เล่นแหละครับโอ้ทดห้านาทียังพอมีเวลาครับ เอเวอร์ตันสุดท้ายเฮ้ยมองอย่างนี้มองอย่างนี้โอ้โห สูดปากเลยทอง
ไปครับยังพอมีเวลานะ
จะโดนชมอ่ะ
เมืองทองครับขึ้นมาได้บอลไหมไม่ได้ครับอ้าวเป็นบอลสุโขทัยอีกแล้วครับ
อ่า อย่างนี้ก็เรียบร้อยไหมล่ะครับ
อย่างนี้ต้องปิดแล้วครับปิดแล้วไม่ต้องเปิดแล้วครับหยอดมาโอ้โหมาถูกที่ด้วยดิจาน
โอ้ยมุมโก
ซานต้าซานต้าเหลือหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีไป final แล้ว
โอ้ ย
ม้วนหลอกม้วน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 
ม้วนไปต้องม้วนเลยอ้า
โอ้ยปวดหัว เรียบร้อยจบเกมครับสุโขทัยเอาชนะเมืองทองไปสองประตูต่อหนึ่งเก็บสามคะแนนสำคัญได้สุดๆเลย
ว